เจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนาราม จัดพิธีทำบุญปวารณาออกพรรษา ณ วัดพุทธภาวนารามค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ
เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา ที่ศาลาจตุรมุข วัดพุทธภาวนาราม ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ พระมหาวิโรจน์ อัคคปัญโญ เจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนาราม ประธานฝ่ายสงฆ์ จัดงานบุญประเพณีออกพรรษา ตักบาตรเทโวโรหณะ โดยมีพระภิกษุสงฆ์ สิบหก รูป สามเณร หนึ่งรูป รวมจำนวน สิบเจ็ด รูป เดินออกจากพระอุโบสถ ถือบาตรรับการถวายภัตตาหารจากชาวบ้าน โดยทางวัดพุทธภาวนาราม จัดงานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อให้ชาวพุทธได้ร่วมทำบุญตักบาตรหลังวันออกพรรษาค่ะ ซึ่งตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด เป็นการทำบุญตักบาตรที่ชาวพุทธได้น้อมรำลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในครั้งพุทธกาล หลังจากที่ได้ตรัสรู้แล้วพระองค์ได้เสด็จขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทศนาพระอภิธรรมปิฎกโปรดพุทธมารดา เป็นระยะเวลาพรรษาหนึ่ง เมื่อถึงวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด จึงได้เสด็จลงมาประทับที่เมืองสังกัด ประชาชนต่างเฝ้ารอรับเสด็จและร่วมทำบุญตักบาตรกันอย่างหนาแน่น และได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนะคะ เพื่อสืบสานอนุรักษ์ประเพณี น้อมรำลึกถึงพุทธจริยวัตร และแสดงกตัญญูกตเวทิตาคุณถวายเป็นพุทธบูชาค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายวัดพุทธภาวนาราม ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดพุทธภาวนารามได้จัดให้มีการ ตักบาตรเทโวโรหณะโดยพระสงฆ์ทั้งหมด สิบหก รูป สามเณรอีกหนึ่งรูป รวมเป็น สิบเจ็ด รูป จะได้ทำการ ตักบาตรเทโวโรหณะโดยเริ่มเวลาตั้งแต่ เจ็ดโมง พระสงฆ์เดินออกจาก หน้าอุโบสถยันรอบวัด ก็ขอเจริญพรเชิญชวนญาติโยมมาร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเพื่อ ถวายให้แก่พระสงฆ์พระภิกษุสามเณรและเหลือจากนั้นเมื่อพระสงฆ์ท่านพิจารณาแล้วอาตมาภาพก็จะนำไปมอบต่อให้กับผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้และผู้พิการภายในชุมชนวัดพุทธภาวนารามและชุมชนข้างเคียงก็ขอเจริญพร
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ